นี่เป็นบาน เมืองทองนะ ยูโรเมืองทอง สี สีเทาซาร่าสีพิเศษ สีเนื้อทราย นะฮะ วิธีการประกอบเป็นแบบแนว สี่สิบห้า ตัวบานนะครับ สี่สิบห้า ตัวเฟรม ก็จะเป็น สี่สิบห้า ทั้งหมดรอบทิศนะฮะ แล้วก็ตัวเฟรมจะไม่ไม่จะไม่มี น็อตยึดบาน จะใช้สปิกอตนะฮะยึด ก็จะแข็งแรงแล้วก็สวยงามอือฮึ อ่าฮะระบบ ระบบ multi-point multi-point ล็อก อันนี้ อ่า ตัวล็อกฝั่งนี้เป็นล็อกบานจับฝั่งของในมือจับฝั่งของไฮด้า ไปหลบ ล็อกสองจุด เป็นล็อกของคิงลองนะ ดูฝั่งนี้รู้นะ ดูฝั่ง นะครับ multi-point เห็นไหม เห็นไหมถ่ายด้านนี้ด้านนี้ ดูไหมครับ multi-point ล็อกสองจุด อ่าฮะ อ่าดูวิธีการล็อกครับผม บานก็จะเป็นบานเลื่อนสามรางอิสระนะ ซ้ายได้ขวาได้แบบนี้ บานก็จะเกี่ยวแล้วเข้าตรงนี้แล้วก็เข้านี้ อ่าเราก็กดล็อก นี่บานนี้เข้าเรากดล็อก นี่ล็อกก่อน เปิดบานแล้วก็ดันขึ้น เลื่อนไป ทีนี้ ถ้าเราจะให้ฝั่งนี้มาก็เลื่อนมานี้ มาได้ ฝั่งนี้จะไปนี่ก็ไปได้เลย พอเป็น อิสระ ทำกี่รางก็ได้ครับทำต่อกัน เป็นกี่บานก็ได้เป็นห้าบานสิบบานก็แล้วแต่พื้นที่แล้วแต่ลูกค้าต้องการอลูมิเนียมตัวนี้จะหนาสตาร์ทที่มิลห้านะครับไม่มีบางกว่านี้แล้ว งานยูโรจะต้องมิลห้าขึ้นเพราะมัน สามารถ ใส่กระจกลามิเนต insulate กระจก มูลี่ แล้วด้านนี้ จะเป็นกันชนของรถถังเป็นเหล็กหล่อแต่ยางพลาสติก ซึ่งแข็งแรงมาก สวยงามและแข็งแรง อันนี้เป็น mock-up นะครับ ก็ค่อนข้างใหญ่ เพราะถ้าเล็กกว่านี้ก็ การใช้การดูจะไม่ดูจะภาพจะไม่สวยงาม คือขนาดขั้นต่ำ เป็นบานสลับก็ทำได้นะครับแต่ว่า อันนี้เป็นเลื่อนสามรางทำไว้ให้ ลูกค้าจะได้เข้าใจว่า บานยูโรเป็นยังไง กันน้ำกันเสียง ค่อนข้างดี น้ำหนักคุณภาพ รับหนักกระจกถึงสามร้อยกิโล ล้อจะมีตั้งแต่หนึ่งล้อจนถึงแปดล้อนะครับ แต่ตัวนี้จะเป็นรางรางวีนะครับ เขาเรียกรางวี รางจะขันรางใหญ่เขาเรียกรางวี นะฮะถ้าเป็นรางยูจะเล็กกว่านี้นะฮะ แต่นี้เรียกเป็นรางวีที่ไม่รีวิวนะครับผม นี่มือจับของ ซีเม็กนะครับเป็นดัมมี่ของซีเม็กนะฮะฝั่งนี้ผมได้ทำล็อกลม ใช้เป็นดัมมี่เป็นเป็นแบบเฉยๆ นี่คือดัมมี่ ซีเม็ก โอเค